แซ่บมาก อยู่เรียนรุ่นเดียวกัน น้ำมะนาวสดนะคะ มะนาวสด ยามไปค่ะ
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แพทจะพาพี่ๆทุกคนมา กินยำแซ่บ หอยซิ่งนะคะ นี่แม่ค้าคนสวยเพื่อนแพทเองนะ เดี๋ยวไปหาแม่ค้ากันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ค้าคุณพอง
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนแพทเองนะคะ ร้านยำแซ่บ หอยซิ่งจากแม่ฮ่องสอนนะคะ จะอยู่แถวๆปางล้อนะคะ ปางล้ออยู่ตรงข้ามกับ ร้านซ่อมโทรศัพท์ค่ะ นี่ นี่ค่ะใส่ อันนี้น้ำอะไร
น้ำยำค่ะ
น้ำยำค่ะ ตัวนี้ใส่เข้าไปค่ะ นี่น้ำอะไร น้ำมะนาวสดนะคะ มะนาวสด ยามไปค่ะ เอาทะเลนะจ๊ะ ปูปลาร้า
เผ็ดเนาะ
อือหือ
เผ็ดว่ะ
นิดนึงไม่ต้องเผ็ดเยอะ ว้าวแซ่บแซ่บแน่ โอ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะคุณทอง ใส่หมึก ใส่หอย อยู่แต่ดอยนะคะ ไม่ได้กินอาหารทะเลนะ ก็ต้อง สั่งยำทะเล 20 วินาทีนี้คือไม่ค่อยสุกใช่ไหมคะ
ใช่เหลือ
30นี่ ถ้าเราจะเอาหอยยำด้วยนะคะ เราต้องมีนาทีให้ด้วยนะ 20 วินาที 30 วินาที 1 นาที 2 นาทีนะคะ ของแพทเอาเป็น 30 วินาทีค่ะ มาแล้วขอบคุณค่ะน้องโอ มาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้ยแซ่บมาก คือได้กลิ่นก็แบบน่ากินแล้วอ่ะเย้ายวนสุดๆขอบคุณค่ะคนสวย นี่ โอ้น่ากินมากเลยดู แย่ได้มาแล้วยำทะเลรวมจากมีกุ้งหอย นี่ มากินกันเลยค่ะกินกันเลย แซ่บมากแม่ค้าก็แซ่บค่ะโอ้ย คือแพทมากินประจำเลยนะแต่วันนี้อยากมาให้อยากนำเสนอให้พี่ๆทุกคนได้แบบ ได้กินของอร่อยใครอยู่แม่ฮ่องสอนนะ เหรอ ต้องกินกับผัก ใส่ผัก เอามะเขือเทศก่อน กุ้งใส่เข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน นี่กุ้งกับผัก อือหือ อือหือ อ๋อ อืม อืมสุดยอดมาก แบบ อร่อยมาก สุดยอดคือได้กลิ่นก็แบบเย้ายวนมากเลยนะ นี่ อือหือ อืม สุดยอดสุดยอด อาวีระ แปลว่าอร่อยมากนะคะภาษากะเหรี่ยงนะแปลว่าอาวีระแปลว่าอร่อยมาก จริงๆ โอ้ย กินกุ้งไม่ค่อยเป็นด้วยสิชอบกินกุ้งนะแต่กินไม่เป็นเนาะ ต้องแกะหัวก่อน อยากกินละสิ ใส่ผักใส่ผักใส่กับผัก อืม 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 สุดยอดมากอร่อยมาก ร้านอยู่ตรงปางล้อนะคะอยู่ถนนปางล้อนะคะอยู่ใกล้ๆกับร้านโทรศัพท์นะคะ เคสโทรศัพท์นะคะอย่าลืมนะคนที่อยู่แม่ฮ่องสอนมาเที่ยวแล้วก็มาแวะซื้อกันได้นะคะ คือจะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวแพทขออนุญาตลาแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้คือ ยำแซ่บหอยซิ่งนะร้านอยู่ตรงนี้นะก็คือเพื่อนผองมาหาหน่อยเพื่อนเองนะคะเรียนรุ่นเดียวกัน นี่เพื่อนเขาเองถอดหน้ากาก
สวัสดีค่ะ
ให้ดูหน่อยสิ
ต้อง
ห่างกันบ้างต้องห่าง ไม่เป็นไรนี่ เพื่อนผองของเขาเองนะอยู่เรียนรุ่นเดียวกันค่ะแล้วก็เปิดร้านที่นี่อย่าลืมนะ ชื่อร้านอะไรนะฝากก่อน
ยำแซ่บหอยซิ่งค่ะ
อร่อยมากจะบอกว่าคนเข้าเยอะมากร้านนี้นะเขาส่วนมากเขาซื้อไปกินกันที่บ้านค่ะแต่วันนี้เราอยู่คนเดียวไม่ก็คือเราเปิดวันนี้เรามาคนแรกคือคิวยาวมากเราก็เลยมาขอบคุณสถานที่ก็คือร้าน ยำแซ่บหอยซิ่งนะคะเพื่อนผองเองวันนี้เราอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนผองฝากร้านหน่อยจ้ารายละเอียดให้หน่อย
ค่ะร้านนะคะชื่อร้าน ชาวาวาแอนยำแซ่บปางล้อนะคะตั้งอยู่ที่ตึกสีเหลือง ตรงข้ามกับโลตัสปางล้อนะคะอยู่ตึกเฮินยาค่ะเพจ เพจชื่อเพจนะคะยำแซ่บหอยซิ่งค่ะติดตามกันได้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้เดี๋ยวอิ่มแล้วขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะนี่ฝากร้านของเพื่อนแล้วนะอยู่ตรงปางล้อยำแซ่บมากน้ำอร่อยมากคือเลิกงานแล้วต้องมาทานทุกวันนะโหตอนนี้ติดแล้วมาเมื่อไหร่เพื่อนพองหิวยามแล้วอย่างนี้นะวันนี้แพทก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ฝากทิ้งไว้ด้วยนะคะช่วงนี้ในเป็นช่วงโควิดเนาะมาหลายๆจังหวัดแล้วนะใกล้บ้านแล้วนะทุกคน อย่าลืมหน้ากากอนามัยกันนะคะพกติดตัวไว้ตลอดเลยนะคะและก็แอลกอฮอล์ด้วยนะติดตัวไว้ตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะไปไหนไม่ว่าจะไปกาดหรือว่ากลับบ้านไปไหนก็อย่าลืมแมสกันนะคะใส่แมสกันทุกๆครั้งนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะของแพทเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆอาจจะมีแบบโอ้โหดูได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะก็ขอ ให้พี่ๆทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะเพื่อที่จะให้แพทจะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ
หินมา แชมได้ไหมได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะ จุดไฟกัน
แล้ววงนั้นนะมาทริงเออ
จุดไฟกันแป๊บหนึ่งนะ ขอว่า ไฟกัน
น่ะเอาอันนี้ไว้ไหน
นี่หลอดชีสเลย